แอนดรูไบรี่นะครับแอนดรูไบรี่เนี่ยผมว่าเขาเป็นคนที่อ่านขาดที่สุดแล้วอ่ะถ้าในขบวน สามสี่ คนนะ ผมว่าเก่งกว่าเจโรมพาเวลเก่งกว่าคริสเตียนลากาดแล้วก็เก่งกว่า คุโรดะนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ส่งสัญญาณเรื่องเงินเฟ้อมาตลอดนะครับแล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยได้ค่อนข้าง โอเคอ่ะติดตามสถานการณ์แล้วก็ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับเด็ดขาดนะครับ แอนดรูไบรี่ออกมาเตือนว่านะครับก็เฮ้ยมัน too soon นะที่คุณจะไป declare victory on inflation ก็แปลว่าที่คุณจะมาเคลมว่าตอนนี้ ประกาศชัยชนะต่อต่อการจัดการเงินเฟ้อแล้วอ่ะเขาบอกว่ามันเร็วเกินไปที่คุณจะประกาศชัยชนะในการจัดการเงินเฟ้อนะครับเขาไม่เชื่อว่าเงินเฟ้อมันจะสงบได้นานนะครับ เนี่ยแอนดรูไบรี่เมื่อวาน อี ซี บี ก็ขึ้นอ้อขอไป บี โอ อี Bank of England ก็ขึ้นดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดห้า นะครับ ถัดมาเรื่องของ บี โอ เจ นะครับ บี โอ เจ ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรหรอกเพราะว่า ทิศทางนโยบายยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนมากนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องติดตามโอ้ยผมไม่ได้เปลี่ยนหัวข้อนะครับขออภัยด้วยต้องเป็นประมาณนี้สิ่งที่เราต้องติดตามนอกจากนี้ก็คืออันนี้ครับ คือคุโรดะเนี่ยเขากำลังจะหมดวาระลงนะครับก็จะมี แคนดิเดตเนี่ยจะมีคนนี้อามามิยะ นะครับอามามิยะนี่จะเป็นเต็งหนึ่งนะครับ อีกคนนึงคนนี้ชื่อนาคาโซะเต็งสองนะครับ ยามากุชิเป็นเต็งสามนะครับทีเนี้ยถ้าเป็นอามามิยะเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ถ้าเป็นอามามิยะมาเนี่ยทิศทางการดำเนินนโยบายของ บี โอ เจ ก็น่าจะผ่อนคลายต่อ มีสิทธิ์ที่เขาจะใช้คำว่า Ultra Easing Policy เป็นการผ่อนคลายแบบพิเศษน่าจะใช้ต่อนะครับน่าจะใช้ต่อนะนะครับนี่คือถ้าเป็นอามามิยะนะครับนะครับเพราะว่าก็เป็นพวกนิยมสายแบบโดวิชนะครับแล้วก็สายแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องการนะฮะ เสถียรภาพด้านระบบการเงินมากนักอ่านะครับแล้วก็เป็นพวกที่ไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าอยากเห็นเงินเฟ้อค้างนานๆคือเป็นอารมณ์แบบ ประคองอ่ะอารมณ์เดียวกับคุโรดะนะครับแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นนากาโซะกับยามากุชิเนี่ยสองคนนี้เขาจะเน้นไปที่เรื่องของเสถียรภาพด้านระบบการเงินก็แปลว่าจะไม่นิยมการใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายมากเกินไปนักจะเป็นสายเหี่ยวถ้าเป็นสองคนนี้มาคุณก็เตรียมแทงได้เลยนะครับว่าหนึ่งเยนจะแข็งค่านะครับเยนจะแข็งค่านะครับก็คือจะมีเรื่องการเร่งขึ้นเครื่องดอกเบี้ยเลิกทำ คิว ที แล้วหุ้นญี่ปุ่นก็น่าจะลงถ้าเป็นสองคนนี้แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็เหมือนจะประคองตัวต่อไปเรื่อยๆเยนก็จะกลับไปอ่อนค่านะครับถ้าเป็นอามามิยะนะครับเยนกลับไปอ่อนค่าหุ้นญี่ปุ่นก็จะกลับไปเพิ่มขึ้นต่อได้และแต่ก็แฝงไปด้วยความเสี่ยง ในอนาคตที่รออยู่เพราะเงินเฟ้อญี่ปุ่นกำลังเร่งตัว ก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นใครนะครับ ทีเนี้ยถ้าเป็นอามามิยะก็ไม่มีอะไรนะครับ บี โอ เจ ก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนท่าทีมากสภาพคล่องโลกมันก็อาจจะยังมีลุ้นนะฮะการใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายก็อาจจะยังเป็นเทรนด์อยู่เป็นกระแสอยู่ก็ได้นะครับแต่ถ้าเปลี่ยนเมื่อไหร่นะก็แปลว่าโลกใบนี้เขาจะไม่นิยมการใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายอีกแล้วนะครับ ประมาณนั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ตลาดหุ้นไทยผมว่าซบๆซึมๆเซาๆบวกยากเพราะเมื่อวานก็เห็นถึงอาการอ่อนแอแต่ก็ผมก็ยังเชื่อว่าไม่น่าจะแย่รุนแรงมากนักนะครับ เอ่ออย่างน้อยๆ เอ่อก็ยังมีเรื่องดีผลประกอบการนะครับของบรรดาพวกกลุ่มพลังงานอย่างเช่นล่าสุดปตท.สผ.ออกมาแล้วไม่แย่นะครับ โทนของการประกาศงบอาจจะเป็นตัวช่วยเราได้นะครับส่วนเรื่องภาษีจากการขายหุ้นเนี่ยหลายคนไปเก็งเรื่องของหุ้น หุ้นหุ้นของโบรกเกอร์กันนะครับเพราะว่ามันมีกระแสข่าวค่อนข้างแรงว่าอาจจะอาจจะเลื่อนออกไปก่อนนะครับ เมื่อวานก็มีนักข่าวโทรมาหาผม นะครับแล้วเขาก็บอกโอ้โหพี่ให้คอมเมนต์เรื่องนี้หน่อยได้ไหม นะครับเนี่ยดูเหมือนว่าจะเลื่อนดูเหมือนว่าจะเลื่อน นะครับเขาก็ไปอ้างชื่อด็อกเตอร์คนหนึ่งขึ้นมาด็อกเตอร์คนหนึ่งก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับอ้างชื่อว่าแล้วด็อกเตอร์เขาก็บอกว่าเอ้ยก็มีสิทธิ์เลื่อนเพราะว่าอาจจะไม่ทันในสมัยนี้หมายถึงไม่ทันสภาสมัยนี้ผมก็งงๆอะไรวะไม่รู้ว่าเขาไปจับถ้อยความมาผิดไหมหรือด็อกเตอร์พูดผิดไหมแต่ด็อกเตอร์ไม่น่าพูดผิดแหละผมว่านักข่าวจับจับถ้อยความมาผิดนะครับ ก็ได้ข้อสรุปออกมานะครับว่าเมื่อวานเนี่ย รัฐมนตรีคลังคุณอาคมเนี่ยได้ออกมาปฏิเสธนะครับโดยบอกว่าไม่เลื่อนนะเพราะว่า กฎหมายมันก็ยังอยู่ใน กฤษฎีกาอยู่พออยู่ในกฤษฎีกาก็เหลือแค่กฤษฎีกาตรวจความเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็รอนำขึ้นทูลเกล้านำขึ้นทูลเกล้าเสร็จปุ๊บก็รอการโปรดเกล้า ใช่ป่ะ ดูเหมือนพูดอย่างนี้ว่าไม่เลื่อน เราก็จะไปเชื่อว่าไม่เลื่อนก็ไม่ได้นะครับแม้ว่าจะเป็นคำพูดจากรัฐมนตรีคลังเหตุผลคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่ผลักดันกฎหมายเนี่ยมันก็คือรัฐมนตรีคลังคุณอาคม แล้วคุณอาคมจะมาพูดให้ตัวเองเสียรังวัดทำไมว่าจะจะเลื่อน เขาก็ไม่พูดอยู่แล้วเพราะเขาเป็นคนยืนยันมาตลอดว่าให้ใช้ จำเป็นต้องใช้ ต้องมีมันเป็นการลดความเหลื่อมล้ำคุณอาคมเคยไปให้สัมภาษณ์สื่อที่หนึ่งนะครับ นะครับว่ามันเป็นการลดความเหลื่อมล้ำมันเป็นความจำเป็นต่างๆคืออธิบายมาเยอะมากว่ามันจำเป็นเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่รัฐมนตรีคลังของเราจะปฏิเสธว่าไม่เลื่อนนะครับ แต่มันมีข้อที่น่าสงสัยอยู่ก็คือว่า ยังอยู่ในกฤษฎีกา ผมเนี่ยแปลกใจเพราะว่าอยู่ในกฤษฎีกาเนี่ยอยู่มาตั้งสองเดือนแล้วแล้วถ้าเราย้อนเวลากลับไปตอนเดือนธันวาครับ ตอนนั้นน่ะมีกระแสข่าวด้วยมีการให้สัมภาษณ์ด้วยว่ากฤษฎีกาเรียบร้อยแล้วตรวจเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงแค่การรอการทูลเกล้าเข้าใจป่ะ แปลว่ามันมีความเข้าใจในกระบวนการในในการค้างอยู่ในกฤษฎีกาเนี่ยไม่ไม่ไม่เหมือนกันมันมันแปลกมาก นะครับก็ไม่รู้ว่ามันมีกระบวนการอะไรที่ยื้อในช่วงนี้อยู่หรือเปล่า แต่ถ้าจะมาบอกว่ามันจะเลื่อนออกไปเพราะมันจะไม่ทัน ประชุมสภาเรียบร้อยแล้วเขาจะปิดประชุมสภากันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะในปัจจุบันเนี่ย ก็ไม่เกี่ยวเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องผ่านสภามันเป็นกฎหมายอยู่แล้วมันแค่รอปัดฝุ่นตรวจกฤษฎีกาตรวจความเรียบร้อยแล้วก็นำขึ้นทูลเกล้าไม่จำเป็นต้องผ่านสภาเลยอันเนี้ย นะครับไม่เกี่ยว นะครับ ก็สรุปแล้วมันก็ยังเต็มด้วยความไม่แน่นอนครับนะมันก็มีแต่ข้อสงสัยมีแต่ข้อสงสัยการที่เราจะไปเก็งกำไรในหุ้นโบรกตอนนี้ผมว่าต้องระมัดระวังด้วยละกัน นะฮะ ถ้าตอนนี้ผมอยากจะชอบอะไรผมอยากจะเน้นไปที่พวกมีเดียจริงๆชอบชอบตอนนี้ชอบพวกแพนบี นะแล้วก็ชอบพวกหุ้นที่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฟันโฟตอนนี้นะฮะเพราะว่าฝรั่งเองก็กลับไปกลับมานะฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะเน้นไปที่พวก ซี เอช จี พี ดี เจ ก็ยังเหมือนที่เมื่อวานได้เล่าให้ฟังไปนะครับก็เน้นไปที่ทางนี้มันน่าจะให้ผลตอบแทนในระยะสั้นที่ดีกว่า นะครับ ส่วนกลุ่มค้าปลีกผมก็ยังสนับสนุนให้เก็บกลับนะเพราะว่า เอ่อมันลงมาจนน่าเอาคืนอีกครั้งหนึ่งแล้วอ่ะ ซี พี โอ ซี อาร์ ซี Global Home Pro อ่ะก็สี่ตัวนะครับแมคโครมันมันโออยู่แล้วปีนี้นะครับแมคโครมันเป็นตัวโปรดอยู่แล้วมันไม่ต้องไปพูดถึงมากนะครับแต่เอาตัวที่มันย่อลงมาเยอะเนี่ยมันน่าเก็บกลับนะครับ อ่าส่วนทองก็เป็นไปตามที่คาดหมายเมื่อคืนนะครับว่าโดน ก็โดนค่าเงินมันกลับข้างก็ต้องมีโดนบ้างนะครับแต่ว่ามันน่าจะเป็นแค่ระยะสั้นแหละเดี๋ยวก็กลับมานะครับ ผู้เข้าชมใน YouTube วันนี้ หนึ่งพันสองร้อย ท่านนะครับขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใน Facebook ก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง พันท่านนะครับก็ยังหนาแน่นกันอยู่เหมือนเดิมนะครับนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ